สวัสดีครับแฟนๆช่องไซด์ก้อยอยู่กับผมเจษไซด์ก้อยเหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่เข้าตาวันละ3คู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและเหมือนเดิมครับฝากไปด้วยสำหรับพักยก 77 นะครับเดี๋ยวอีกประมาณสัปดาห์เศษฟุตบอลลีกใหญ่ๆจะเริ่มทยอยเปิดฤดูกาลรับรองสนุกเข้มข้นแน่นอนครับเอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีนะครับผมเลือกเอา3คู่ในฟุตบอลยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบคัดเลือกคืนนี้เป็นนัดที่2นะครับก็เดินทางมาถึงรอบลึกๆแล้วครับไปเริ่มที่เวลาเที่ยงคืนกันก่อนนะครับโรเซนบอร์กจากนอร์เวย์ครับจะเปิดบ้านเจอกับครูซาเดอร์สจากไอร์แลนด์เหนือเกมแรกเนี่ยเสมอมา 2-2 ที่บ้านครูซาเดอร์นะครับโรเซนบอร์กเนี่ยลงเล่นเกมลีกล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะออสมา 3-2 ครับตัวหลักมีโอเล่ซิเตอร์เจเนนเดลสันนะครับตัวแคนาดากองหน้าเป็นคาโลโฮเซ่ครับเจอกับครูซาเดอร์อยู่ในช่วงรอลีกเปิดได้พักมาเต็มๆนะครับมีรอสคลาร์กคุมตรงกลางแนวรุกจอร์แดนฟอร์ชัยจับคู่กับอดัมเล็กกี้นะครับแน่นอนก่อนเกมโรเซนบอร์กเป็นต่อเยอะพอสมควรนะครับแต่อย่าลืมว่าครูซาเดอร์เนี่ยได้พักมาเต็มๆนะครับนั่นหมายความว่าเกมแรกก็สู้ได้สนุกนะครับการที่โรเซนบอร์กจะยิง2ลูกผมว่ายากมากครับวัดใจครูซาเดอร์ทีมเยือนนะครับเกรดบอลไอร์แลนด์เหนือก็ไม่ถึงกับเป็นรองนอร์เวย์เยอะครับครูซาเดอร์แพ้เต็มที่ไม่เกิน1ประตูนะครับคู่นี้เชียร์ครูซาเดอร์ครับ ขยับไปที่เวลา 01:00 ตรงครับไปดูอาฮุสจากเดนมาร์กจะเปิดบ้านเจอกับคลับบรูชจากเบลเยียมนะครับเกมแรกเนี่ยคลับบรูชเปิดบ้านถล่มมา 3-0 เลยครับแถมอาฮุสล่าสุดลงเล่นในเกมลีกก็แพ้คาบ้านกับนอร์ทเยอร์แลนด์มา 1-3 นะครับตัวหลักมีแมตต์แมสเซนนะครับคุมตรงกลางแนวรุกมีโทเบียสเบกจับคู่กับแพทริกมอร์เทนเซนในขณะที่คลับบรูชเนี่ยล่าสุดลงเล่นในเกมลีกเปิดบ้านเสมอกับเมเชเลนมา 1-1 นะครับตัวหลักๆก็พวกทาจอนบูคาเน่นนะครับตัวรุกแคนาดาฮันส์วานาเคนตัวเก่งแล้วก็กองหน้าเป็นอีกอร์เตียโก้นะครับหัวหอกชาวบราซิลครับแน่นอนก่อนเกมเขายังมองคลับบูชบุกมาเป็นต่อครับแต่ว่าการที่คลับบูชเนี่ยไปตุนเกมแรกมาถึง3ประตูครับน่าสนใจว่าจริงๆเกมแบบนี้คลับบูชแพ้2ประตูยังเข้ารอบเลยนะครับและอาฮุสเนี่ยกลับมาเล่นในบ้านเกรดบอลเดนมาร์กยังไงก็วิ่งสู้ฟัดนะครับผมว่าวัดใจเจ้าถิ่นอาฮุสดีกว่าครับมีโอกาสจะยื้อได้ไม่แพ้ไปอย่างน้อยในคืนวันนี้เชียร์ไปที่อาฮุสนะครับ ปิดท้ายที่เวลา 01:00 ตรงครับไปดูฮัมมาบีจากสวีเดนครับจะเปิดบ้านเจอกับทเวนเต้จากเนเธอร์แลนด์เกมแรกในทเวนเต้เปิดบ้านชนะมาก่อน 1-0 นะครับฮัมมาบีเนี่ยล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะนอร์โคปิ้งในเกมลีกรั้งอันดับ 6 ในออสเวนคันสวีเดนนะครับตัวหลักๆก็แมตต์เฟงเกอร์ตัวเดนมาร์กแนวรุกมียูเซฟอาราบีนะครับกองหน้าสวีเดนจับคู่กับวิกเตอร์ยูคาโนวิชตัวมอนเตเนโกรครับเจอกับทเวนเต้นะครับได้พักมาเต็มๆเพราะว่าอยู่ในช่วงรอลีกเปิดครับตัวหลักมีมิเชลวาร์ดแต่รุกเป็นดันรอตจับคู่กับมันเฟดอูกันเด้นะครับกองหน้าชาวคอสตาริกาครับก่อนเกมเนี่ยเขายังมองทเวนเต้บุกมาเป็นต่อนะครับเอาง่ายๆทเวนเต้เนี่ยขอแค่ผลเสมอก็จะเข้ารอบนะครับผิดกับฮัมมาบี ก็ต้องลุ้นเต็มที่ยังมีพลิกเข้ารอบได้เหมือนกันครับเพียงแต่ว่าเกมแบบนี้ก็ต้องเดินหน้าเข้าใส่นะครับผมก็คิดคล้ายๆคู่ที่แล้วครับจริงๆฮัมมาบีเนี่ยในบ้านก็แกร่งใช้ได้ครับแม้ว่าเกรดบอลจะดูเป็นรองทีมจากเนเธอร์แลนด์แต่ว่าคืนนี้เล่นในบ้านครับน่าจะสู้ได้สนุกวัดใจฮัมมาบีครับผมมองว่าปิดประตูแพ้ไม่เสมอก็ชนะเชียร์ฮัมมาบีนะครับสรุป 3 คู่ในยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับผมชอบไปที่ครูซาเดอร์อาฮุสและฮัมมาบีนะครับชอบบอลเป็นรองหมดเลยครับเหมือนเดิมนะครับฝากไปด้วยพักยก 77 นะครับกดติดตามทุกช่องทางของไซก้อยด้วยนะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ